การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นายรณชัย แสงเจริญกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาหลัก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต 1 ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายรณชัย แสงเจริญกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาหลัก วิทยฐานะชำนาญการ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสวนสมเด็จเจ้าพระยา ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการศึกษา โปรแกรมวิชาคณิตศาสตร์ ระดับปริญญาโท จบจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง หลักสูตรศึกษาศาสตร์ มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 17 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2553 ณ โรงเรียนหาดสำราญวิทยาคม อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง ตำแหน่งคศ.1 ถึงตำแหน่งคศ.2 ณ โรงเรียนหาดสำราญวิทยาคม อำเภอหาดสำราญ จังหวัดตรัง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนบ้านเขาหลัก ตำบลน้ำผุด อำเภอเมือง จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต 1 โรงเรียนบ้านเขาหลัก เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 68 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 7 คน โรงเรียนบ้านเขาหลัก เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ เน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม พัฒนาครูเป็นครูมืออาชีพ ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายชุมชน ครองตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามตัวชี้วัดทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด ได้ดำเนินการดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่านการเขียนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาไทย ทางโรงเรียนได้มีกระบวนการการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู 2. ส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม 4. มีการวางแผนนิเทศและติดตาม 5. มีการสรุปติดตามรายงานผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน โดยมีผลการดำเนินงานคุณภาพของผู้เรียน RT ระดับชั้นป.1 ปีการศึกษา 2563 มีคะแนนเฉลี่ยรวมความสามารถทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ จัดเป็นอันดับ 4 ของสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีกระบวนการการดำเนินงาน 1. การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน 2. การมีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน 3. การดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ 4. การกำกับติดตามตรวจสอบ 5. มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน 6. การปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา 7. การเผยแพร่ผลงานและรางวัล จากการดำเนินงานผู้บริหารสถานศึกษาได้บริหารการจัดการให้ครู ส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรมวันครู ผ่านเว็บไซต์ wankru.com ส่งเสริมให้คุณครูได้จัดส่งผลงานเชิดชูเกียรติ ครูดีไม่มีอบายมุข ส่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนบ้านเขาหลัก มีผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โดยมีกระบวนการการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1. จัดทำแผนและปฏิบัติงานตามแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล 3. พัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ 4. พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ 5. จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน 6. จัดให้มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย 7. จัดให้มีระบบนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน จากกระบวนการการดำเนินงานดังกล่าว มีนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยระดับ 3 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 62.40 ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ทางโรงเรียนบ้านเขาหลักได้มีกระบวนการการดำเนินงาน 1. การบริหารงานตามแผนปฏิบัติการ การบริหารงานการเงินพัสดุ การดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยทางโรงเรียนมีแผนปฏิบัติการและแผนปฏิบัติงาน การบริหารงบประมาณที่มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการรายงานทางการเงินของสถานศึกษา การดำเนินการตามระเบียบพัสดุ การดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ประมาณวัสดุอุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษามีแผนงาน โครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการหลากหลายสอดคล้องตามความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผล การพัฒนาและนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานในหน้าที่ จากผลการดำเนินงาน ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ คิดเป็นร้อยละ100%ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษามีแผนงาน โครงการ หรือกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุน ให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน และป้องกันการกระทำผิดวินัย ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการควบคุมกำกับการปฏิบัติงาน ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงาน ผู้บริหารสถานศึกษาและครูและบุคลากรทางการศึกษาไม่ถูกร้องเรียน ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษามีการประชุมวางแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม โดยผู้อำนวยการสถานศึกษาเป็นผู้นำในการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพด้วยความเต็มใจอย่างดี และมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง จากผลการดำเนินงาน สถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชนมีโครงการ มีกิจกรรมร่วมกันจำนวน 15 ครั้งขึ้นไป คิดเป็น100% ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียนหรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษากำหนดผู้รับผิดชอบ และจัดทำแผนการรับนักเรียน โดยมีข้อมูลนักเรียนในวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ติดตามประเมินผลและรายงานการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ จากการดำเนินงานดังกล่าว นักเรียนได้เข้าเรียนหรือการรับนักเรียนเข้าเรียนตามแผนการรับนักเรียน100%ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน สถานศึกษามีแผนงาน โครงการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงานและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน มีการวางแผนและดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้และเสริมสร้างจูงใจในการศึกษาต่ออย่างหลากหลาย มีการสรุปรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดและผู้เกี่ยวข้องทราบ มีร่องรอยหลักฐานปรากฏชัดเจน สามารถตรวจสอบได้ สถานศึกษากำกับดูแลนักเรียนระหว่างเรียน ทำให้ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน หรือมีนักเรียนออกกลางคัน แต่สถานศึกษามีระบบติดตามให้เข้าเรียน และนักเรียนที่จบชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ได้เข้าศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 คิดเป็นร้อยละ100%ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษามีการวางแผนและกระบวนการทำงานมีความเหมาะสมและสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และสะท้อนภาวะผู้นำ ได้รับประโยชน์ของผลการดำเนินงานที่มีผลต่อการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ความคิดความประพฤติ และคุณธรรม โรงเรียนใดให้การศึกษาที่ดีแก่นักเรียนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันทุกๆด้าน โรงเรียนและสังคมนั้นก็จะมีนักเรียนมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด จากการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามตัวชี้วัดทั้ง 10 ตัวชี้วัด โดยการนำนายรณชัยแสงเจริญกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาหลัก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1